สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาวสูตรที่2กันนะคะ ก็ผลหวยลาวก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกกันที่ ข้างบนนะคะ724นะคะข้างล่าง57นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม คำนวณในงวดใหม่กันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาขอย้อนหลังกันนิดนึงนะคะเพื่อเป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะขอย้อนไปที่ งวดนี้นะคะ วันจันทร์ที่24กันนะคะ6 6นะคะเราจะใช้2ตัวในการคำนวณสูตรก็คือ6กับ6นะคะ6บวก6เท่ากับ12นะคะ นับเพิ่มแต้มเป็น3เป็น4เป็น5นะคะ นี่เราก็จะได้เป็น2 3 4 5นะคะ เราจะมาหาสูตรคู่ชนกันนะคะ ก็ใช้เลข6กับ6นะคะบวกกัน6บวก6เท่ากับ12นะคะ เราจะใช้ตัวทดหลังก็คือ2นะคะ นับเพิ่มแต้มอีก1ก็จะเป็น3นะคะ เราจะเอา3ไปบวกกับ4คงที่ก็จะได้เป็น7นะคะ เราจะเอากับ7เนี่ยไปบวกกับ2คงที่ก็จะได้เป็น9นะคะ คราวนี้เลขชนของเรานะคะก็จะมี2 3 7 9นะคะ เดี๋ยวเราจะมา จับคู่ชนกันคู่ชุดกันนะคะ เราจะเริ่มคู่ชุดที่2ก่อนนะคะ2 2 2 3 2 7และ29นะคะ คู่ชุดที่3นะคะ3 2 3 3 3 7และ39นะคะ คู่ชุดที่4นะคะ4 2 4 3 4 7และ49นะคะ คู่ชุดที่5นะคะ5 2 5 3 5 7และ59นะคะ นี้เราก็มาดูในผลรางวัลที่ออกกันนะคะ ในวันจันทร์ที่4กุมภานะคะ3ตัวออกที่520ข้างล่าง65นะคะ เรามาดูชุดที่2ของเรานะคะ ไม่มีที่20นะคะก็ขออภัย มาดูชุดที่5ของเรานะคะ มี52 53 57และ59ของเราไม่มีที่56นะคะ แต้มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงวดต่อมาของวันพฤหัสที่27มีนา กุมภา62นะคะ63นะคะ เราจะใช้เลข65นะคะในการคำนวณสูตรนะคะ6บวก5เท่ากับ11นะคะ นับเพิ่มแต้มเป็น2เป็น3เป็น4นะคะ นี้เราจะมาดูคู่ชนนะคะ เราก็จะเอา เหมือนเดิมนะคะเราใช้เลข6กับ5บวกกันนะคะ6บวก5เท่ากับ11นะคะ เราจะทดหลังก็คือ1นะคะ นับเพิ่มแต้มเป็น2นะคะ2บวกกับ4คงที่ก็จะได้6นะคะ6บวกกับ2คงที่ก็จะได้เป็น8นะคะ นี้เลขคู่ชนของเราก็จะมี1 2 6 8นะคะ คราวนี้เราก็จะมา จับคู่ชุดกันนะคะ คู่ชุดที่1กันนะคะ1 1 1 2 1 6และ18นะคะ คู่ชุดที่2นะคะ2 1 2 2 2 6และ28นะคะ คู่ชุดที่3นะคะ3 1 3 2 3 6และ38นะคะ คู่ชุดที่4นะคะ4 1 4 2 4 6และ48นะคะ นี้ผลรางวัลที่ออกนะคะ ก็ออกที่380ข้างล่าง63นะคะ คู่ชุดที่ ใกล้เคียงนะคะก็คือ81นะคะแต่ไม่มี80นะคะก็ขออภัยจริงๆนะคะ และคู่ชุดที่3ของเรานะคะ ติดที่36เราถูกที่ล่างนะคะ นี้เราก็มาดูของงวดวันที่ จันทร์นะคะ ที่เมื่อวานนะคะ วันจันทร์ ที่2มีนา63นะคะ ก็ใช้เลข63นะคะในการคำนวณสูตร6บวก3เท่ากับ9นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็น0เป็น1เป็น2นะคะ นี้เราก็จะได้เป็น9012นะคะ เราก็จะมาดูคู่ชนของเรานะคะ6บวก3เท่ากับ9นะคะ นับเพิ่มแต้มก็คือ10นะคะก็คือ0นะคะ0บวกกับ4คงที่ก็จะได้เป็น4นะคะ4บวกกับ2คงที่ก็จะได้เป็น6นะคะ นี้เราก็มาดู คู่ชุดของเรากันนะคะ เริ่มคู่ชุดที่9กันก่อนนะคะ99 90 94และ96นะคะ คู่ชุดที่0นะคะ09 00 04และ06นะคะ คู่ชุดที่1นะคะ19 10 14และ16นะคะ คู่ชุดที่2นะคะ29 20 21และ26นะคะ นี้เราก็มาดูผลที่ออกนะคะ7 2 4 2ตัว5 7นะคะ คู่ชุดที่2เรามีอยู่ที่29 20 21และ26นะคะ เราไม่มีชุดที่24นะคะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะ สูตรนี้เราหลุดนะคะ และคู่ชุดที่5เราก็ไม่มีนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดินกันต่อในวันพฤหัสที่5นะคะ มีนานะคะ63กันนะคะ เราจะคำนวณสูตรโดยการใช้เลข5กับ7นะคะ5บวก7นะคะ นะคะ5บวก7เท่ากับ12นะคะ เราจะทดหลังก็คือ2นะคะนับเพิ่มแต้มนะคะเป็น3เป็น4และเป็น5นะคะ เราก็จะมาดูคู่ชนของเราต่อนะคะ5บวก7เท่ากับ12นะคะ นับเพิ่มแต้มอีก1ก็เป็น3นะคะ3บวกกับ4คงที่นะคะ ก็จะได้เป็น7นะคะ7บวกกับ2คงที่นะคะ ก็จะได้เป็น7 8 9นะคะ ก็จะได้เป็นคู่ชนนะคะก็คือ2 3 7 9นะคะ เดี๋ยวเรามาจับคู่ชุดกันนะคะ คู่ชุดที่2นะคะ ติดขอบนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คู่ชุดที่2นะคะ เราจะเริ่มชุดที่2กันก่อนนะคะ2 2นะคะ2 3นะคะ2 7และ2 9นะคะ เรามาดูคู่ชุดที่3กันนะคะ3 2นะคะ3 3นะคะ3 7นะคะ และ3 9นะคะ คู่ชุดที่4นะคะ4 2นะคะ4 3 4 7นะคะและ4 9นะคะ คู่ชุดที่5นะคะ5 2นะคะ5 3นะคะ5 7นะคะ และ5 9นะคะ นี่ก็จะเป็นเลข คู่ชุดในของหวยลาวที่2กันนะคะ ที่เราคำนวณเสร็จกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเดินกันต่อนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตาม ช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ ที่รับชมคลิปนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องหวยเด็ดหวยดังด้วยนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจในการคำนวณสูตรมาให้เพื่อนๆนะคะ ถ้ามีสูตรอันไหนที่เปลี่ยนแปลงแอดก็จะแจ้งให้กับเพื่อนๆทราบนะคะ แต่ตอนนี้สูตรเราก็ยัง มีเข้ามีออกกันอยู่นะคะมีเข้ามีหลุดกันอยู่ก็ยังสามารถเล่นกันได้อยู่นะคะเพื่อนๆ งวดหน้านี้อาจ จะเข้านะคะ ก็เพื่อนๆก็ติดตามกันต่อไปนะคะมาเดินสูตรกันต่อนะคะ กับหวยลาวสูตรที่2นะคะในวันพฤหัสที่5มีนา63กันนะคะ ขอให้เพื่อนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ